น่ะ
มันคือหน้าต่างของแหวนนะฉันกำลังเปลี่ยนเส้นทางอยู่
เออ แต่เธอแค่เขี่ยววงกลมไปมาเองนะ
คุณอาจจะคิดอย่างนั้นนะ แต่สำหรับฉัน คือฉันกำลังถ่ายโอนข้อมูลอยู่
มันใช้เวลานานไหม
เงียบหน่อยได้ไหม ฉันต้องการสมาธิน่ะ ถ้าคุณไม่มากวน ฉันว่ามันจะเสร็จเร็วขึ้นนะ
เข้าใจแล้ว ถ้าฉันกวนเธอต่อไป มันจะยิ่งใช้เวลานานใช่ไหม
<sighs> แคปปี้ หวังว่าฉันจะฟื้นฟูความทรงจำเธอได้นะ
ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย
งั้นก็เยี่ยมเลย
เราไม่มีเวลามากแล้ว ต้องรีบไปที่แกนกลางให้ได้
นี่ ฉันไปกับเธอด้วยได้ไหม
เอ๊ะ ไม่รู้สินะ
ไปด้วยไม่ได้สินะ
ไม่ได้ค่ะ
รู้สึกยังไงเหรอ ที่ได้เห็นคนเหมือนกับตัวเอง หมายถึงคนที่ดูแหวนอยู่นะ
อ๋อ ฉันกำลังจะร้องตะโกนเลย แบบประมาณว่าอ๋อดูสิ นี่คือร่างโคลนของฉัน แต่ฉัน